สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์เยลนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลมีประโยควลีมาฝากทุกคนในห้องเรียน DanishRoom เช่นเดิมนะคะ ก็หลายๆ คนอาจจะเห็นนะคะว่าช่วงนี้มีเด็กวัยรุ่นสวมหมวกเพิ่งเรียนจบระดับมัธยมปลายหรือว่า high school ที่เดนมาร์กเนี่ยแล้วหากเราเนี่ยอยากจะแบบแสดงความยินดียินดีด้วยนะเพิ่งเรียนจบเนี่ยเราควรจะพูดอย่างไรในภาษาเดนมาร์กวันนี้ติวเตอร์เยลก็มีประโยควลีที่ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ Hjertelig tillykke med hende Hjertelig tillykke med ham เราสามารถเปลี่ยนสรรพนามด้านหลังนะคะ หากเขาเป็นผู้หญิงก็ med hende ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็ med ham นะคะ หรือว่า Hjertelig tillykke med hun นะคะ God vind i fremtiden หรือว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะยินดีกับพ่อกับแม่นะคะ เพราะว่าลูกของเพื่อนเราเนี่ยเพิ่งเรียนจบนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Hjertelig tillykke med sønnen God vind i fremtiden Tillykke til og med hende ในประโยคนี้นะคะมีความหมายว่ายินดีด้วยกับคนที่เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกของเธอด้วยนะ อันนี้เราใช้คำว่า hende ก็คือลูกสาวเขานั่นเองนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์ follow แฟนเพจของติวเตอร์เยลด้วยค่ะ ลูกสาวเอากล้องไปแล้ว